ข้าเชื่อว่าน้ำของเจ้าต้องจับใจด้วยเหมือนกับใบหน้าผุดผ่องของเจ้าข้าชื่อว่าสิทธ,ธัถาโคตมโอ๋หคนที่อ้างว่าพระเจ้าไม่มีจริงเง้นเลยข้าไม่ได้บอกว่าไม่มีจริงและไม่ได้บอกว่าพระเจ้ามีจริงอืมเราจะคุยเรื่องนี้กันพรุ่งนี้เช้าตอนนี้ดึกมากแล้ว คืนนี้พักในอาสมของข้าก่อนเชิญอาสมนี้ของใครกันอ๋ออาสมนี้เน่ะเป็นของข้ากับลูกศิษย์ข้าคืออุรุเวลากัสยมข้าเคยได้ยินชื่อท่านท่านคืออุรุเวลากัสยมผู้ให้ที่พักพิงแก่มุนีในฤดูมรสุม คืนเนี้ยนะเจ้าพักในกระท่อมข้าก่อนเถอะนี่ขอรับข้าจะพักผ่อนหลังจากที่ทำสมาธิถ้าท่านไม่ว่าอะไรข้าขอพักที่กระท่อมนั้นได้ไหม,มท่านกูรู มีงูพิษเข้าไปอยู่ในกระท่อมนั้นมันยังไม่ออกมาถ้าหากมันกัดท่านละ่ะเจ้าวางใจเถอะข้าจะพักที่เดินท่านอาจารย์ท่านห้ามเขาสิตอนนี้เขาไม่หยุดเลยเขาตัดสินใจแน่วแน่แล้ว จงย้ายเข้าป่าไปเถิดที่นี่ไม่ปลอดภัยสำหรับเจ้าถึงเจ้าไม่ทำร้ายใครแต่คนจะทำร้ายเจ้าเพราะความหวาดกลัวชีวิตราที่นี่นะ อโอโเจ้ามาแล้วเหรวันนี้ตอนที่ข้ากำลังพูดกับลูกศิษย์ข้าไม่เห็นเจ้าเลยข้าไม่ต้องการจะไปอยู่ที่นั่นนะทำไมละ่ะ ตอนนั้นท่านกำลังเทศนาลูกศิษย์และถ้าหากว่าข้ามีข้อสงสัยและถามออกไปต่อนหน้าศิษย์ของท่านท่านอาจจะมีปัญหาได้นะอตอนนี้เราอยู่ตามลำพังแล้วเราคงคุยกันได้เชิญเจ้าเถิดเจ้าพูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับความทุกข์ท่านเชื่อว่าความทุกข์ นั่นคือความจริงไหมอืมท่านเชื่อว่ามีเหตุผลเบื้องหลังของความทุกข์ไหมเชื่อถ้ามีเหตุแห่งทุกความทุกขจะยังคงอยู่แต่ถ้าเหตุแห่งทุกหมดไปแล้วก็ความทุกข์ก็จะหมดไปด้วยเหมือนกับความมืดที่หายไปพร้อมแสงแดดเจ้ามาได้พูดสิ่งที่คนอื่นเคยพูด จาพูดผ่านประสบการณ์ที่เจ้าเจอมาจะพูดถึงสิ่งที่เจ้าพบมาไม่เกี่ยวกับศาสนาเจาบอกว่ามีหนทางสู่การไถ่บา,าปจาปลุกสติปัญญาและทำสมาธิอย่างลึกซึ้งเจ้าเข้าใจตัวเองและเข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ข้ามีคำถามทั้งศาสนาทั้งคำบรมเนียม และทั้งการบูชามันไร้ประโยชน์เง้นหรือถ้ามีคนที่อยากข้ามไปอีกฝ้าของแม่น้ำเขาจะต้องทำยังไงถ้าน้ำไม่ลึกเกินไปก็เดินลุยไปได้แต่หากน้ำลึกก็ต้องพายเรือข้ามไปหรือว่า ว่ายน้ำข้ามไปแล้วถ้าเขาไม่อยากเดินไปหรอกถ้าเขาไม่พร้อมจะว่ายน้ำถ้าเขาไม่พร้อมจะพายเรือถ้าเขาเอาแต่สวดขอพระเจ้าให้อีกฝ่าของแม่น้ำเข้ามาหาเขาเองละ่ะเราจะเรียกเขาว่าคนโง่โง่ที่สุดมันก็เหมือนกับถ้าเขาควบคุม ภาพมายาและความเขาด้วยการใช้สติปัญญาเขาจะไม่พบความจริงอันสูงสุดและหนทางไทบาปอย่างนั้นหรือถ้าเขาทําพิธีบูชาถวายเครื่องเส้นหรืออดอาหารหรือทําพิธีอื่นๆเขาก็ยังจะอยู่ที่ฝั่งเดิมต่อไปข้าอ่านคำพีมามากมายฟังเทศนามาหลายครั้ง แต่ไม่มีใครอธิบายเรื่องความจริงของชีวิตได้ง่ายได้เช่นที่เจ้าทำไม่มีใครอธิบายได้เจ้าจะพามนุษย์ไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องแล้วเจ้าช่างมีเมตตาโอ้พุทธะได้โปรดรับข้าเป็นศิษย์ด้วยเถิด